กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 สำหรับเรดาร์ล่าสุดกะเงียบเงียบมิดซีมีเนาะพี่น้องเนาะยังบ่มีออกมากะอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันให้ฟังก่อนถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินก็จะแจ้งให้ทราบไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่เน้นในส่วนของจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดชัยภูมิ และกะจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง จะมีเมฆเป็นส่วนมากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนี่อยู่ประมาณ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากมื้อนี้จ้าลมตะวันตกเฉียงใต้สิมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลให้ภาคอีสานยังมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่จ้าเน้นช่วงบ่ายช่วงค่ำพี่น้องหลังจากนี้ถ้าเรดาร์ออกมาแอดมินก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจึงได้ก็ฝากติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานในเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงคือเก่าไปละค่ะสวัสดีค่ะ